นี่ค่ะพี่น้องหลังจากขึ้นลำไยเรียบร้อยแล้วนะคะลำไยได้แบบหลายแหละค่ะมาเฮือนยาสิไปเอากบเลยค่ะบาดนี้ ยาบอกว่าสิให้เอากบไปแกงเอาไปอ่อมนะคะ มาจับกบไปอ่อม อุ้ย ไก่บ่หรือนก <laughs> ไก่หรือนกนี่ อ้าปูไก่หรือนกนี่จ้า
ไก่มันบ่สำบาย
เอ้าไก่อีหยังคือเป็นจังซี่ปูนาย
มันบ่มันบ่สำบายมันก็
บ่แม่นอันโตมันคือบ่คือไก่ มันคือคือนกนี่ โอ้ไก่แจ้ โอ้ยพี่น้องข่อยก็ได้เขานึกว่านก นี่ค่ะ นี่ หลังบ้านนะคะ มีแต่แนวกินค่ะ ผักสวนครัว บักไข่
ถุงกบกับ นั่งอยู่ถุงนึงอยู่ข้าง
นี่นะคะ ปูสิต่อยบักบวบให้นะคะ เกษียณสำราญอีหลีเนาะปูเนาะ เกษียณมาแล้ว ปูเป็นตำรวจนะคะเพิ่นเกษียณมาแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดแบบ ปลูกผักสวนครัวเลี้ยงกบเลี้ยงอิหยังนะคะ ต้อยบักบวบค่ะสิเอาไปอันออมใส่กบนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ไปเก็บเองปู บวบบักบวบ เป็นหน่วยใหญ่ๆค่ะ พ่อปูสามเฮือนสามหน่วย
มันสิพอออมบ่ เดี๋ยวสิให้
พ่อแล้วเนาะจ้ะผักอย่างอื่นนำ สามเฮือนได้เนี่ยจ้ะ หลายค่ะผมบอกอ่ะ
ได้แล้วถุงเอาถุงพลาสติกเอา
โอ้เอามาละติ
นี่เงินเงินที่สามบ่ได้ก็สิว่าตัวห่วย
เออ แบ่งกันเอาใส่แล้วก็ไปแบ่งกันพูดละ
บ่แล้วพูดละถุงไปหล่นแต่ว่าบวบ แต่เอาไปแบ่งกันเอา
เออ เออ
โอ้บ่ขาดเครื่องมันสิขาด เคี้ยวอ้อนกันหลอกเอามากินเลยนี่
เบิ่งค่ะพี่น้อง หลังบ้านมีแต่ของกินนะคะ บักเขียบ
เครื่องมันสิขาดได้บ่เขา
กะหลายกะดกค่ะ
ถุงมาจะจับกบ
เบิ่งค่ะ บักเบนก็มีเด้อค่ะนี่ค่ะต้นบักเบนพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กินดอกบ่ทันกะลอกนะคะกะลอกมากินก่อนเดี๋ยวนะคะ นี่บักเบน เดี๋ยวกะลอกกะเซ็ตกะลอกแล้วค่ะบัดนี้
เอาก็บ่ไปสู่นนกินน้ำนึกจะเอาไปละเตียง
นี่นะคะ ปูสิจับกบให้นะคะ
เอาไปให้เบิดแล้วทั้งสองเฮือนทั้งสามทั้งเฮือนอีผ้า
อู้กบใหญ่พี่น้อง อู้ แบบหลาย
กบลงไงบ้า
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ละสามเนาะ
เออพูละสาม
โอ้
เอามาด้วย
สามเฮือนสามถุงนะคะพี่น้อง โอ้ยกบหลายดีค่ะ
ถึงได้เลยเด้อ
นี่ค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปิดฝา
คักเถอะเนาะ
ทำน้อยๆเนาะเรา
ค่ะ
เอาเอาเอา
เรียบร้อย
เอ้า
ปูตี
ต้นอยู่นี่
ตีตัวนั้นให้ใหญ่ตี
อีแม่โป้มันตัวคนนั้นน่ะ
ตีมันในตัวนั้นไหน
ซุ่มน้อยซุ่ม
ว้า
อันสองอันนี้ปลาดุก
อันนี้ จะเป็นปลาดุกนะคะเลี้ยงปลาดุกสองสองบ่อนี่ค่ะ เลี้ยงปลาดุกพี่น้อง
มาใหม่ได้อยากแกงอยู่บ่
บ่อปูหลายอยู่ จ้าไง อืมนะคะมากอันนี้ รู้จักบ่ค่ะ ไปผัด กลับนะคะพี่น้องมางานยางานยาอยู่ท้ายบ้านคำสอยนะคะบ่ได้ไกลเด้อเด้ อยู่ท้ายบ้านคำสอย มา มามาเอาของกินอยู่นี่ประจำค่ะ เพราะว่าปู่กับย่าเพิ่นสิปลูกหลายนะคะ ปลูกเบิ่งค่ะบักม่วงก็มีหลายนะคะหมากอันนี้ก็มีค่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง ปลูกไว้ให้ลูกหลานกินนะคะนี่ หมากมังกรนะคะ แบบหลายค่ะ คลิปนี้ค่ะพอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พี่น้องไปเก็บลำไยต่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ